อย่าอย่ารู้
แต่พี่นุ่นเขาไม่
ถ้าอยากเมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปิด
พี่นุ่นเขาไม่
stream ก็ได้นะแต่ว่าอย่ารู้เลย
<laughs> สักพัก
เออเออพี่ stream ใน TikTok นี่มัน
อ่าว่า
ไม่เดี๋ยวสักพักจะ
มันมันต้องโหลดแอปก่อนใช่ปะ
อ่าพี่พี่ stream ในในคอมนะมันจะมีแอป
ใช่ใช่
stream ของมันเลยใช่
อืม
ให้กูต้องอยู่ในอ้าวไม่ต้องแล้วกูรู้แล้ว
ไอ
โดนหมาแดกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไม่ตายยังไม่ตายกันอยู่ มันดีอยู่
โอ้ชิวชิวพี่ดูดิเลือดบอสพี่ยิงเร็วมากเลยพี่โอ้ชิว
อะไรโอ้
โอเค
เออเฮียชิวเฮียเต็มท้องเลยสัตว์
ไอไอไออาชีพที่โกงว่ะ ยิงอย่างเดียวเลยโหไม่บู๊เลยอะ
โอ้โห
<laughs> ผมต้องเอาธนูเคาะหัวแล้วล่ะ
มึงมาเล่นมาไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องเอาธนูเคาะแล้วล่ะพี่
อย่างนี้ อย่างนี้มันมันขัดสไอ เจตนารมณ์อาชีพหมัดเรานะพี่
มันไม่มีในเกมเนี้ย ไอ้นี่ไอ้ธนูนี่มึงถ่ายบิ๊กนี่นี่กูธนูสายสเต็งนะไอ้เหี้ยไม่ได้อัปเดตนะ
พี่แบบกล้ามอ่ะพี่
เออครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างไอ้เหี้ยค้างค้างค้าง
<laughs> กล้าม
ค้างค้างอ่ะเรียบร้อย
โอ้โห
พี่พี่ใจเย็นพี่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าถ้าเกมค้างอย่างเงี้ยก็คือให้พี่
โอ้ย
อันนี้ไว้เลยว่าเกมมันจะหยุด เพราะผมเคยมี
โอ้โห
โอ้ยแม่งแม่ง
ผมเคยมีประสบการณ์ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนพี่เชื่อผมผมเคยมีประสบการณ์นี้มา
อ่ะฮะ
แล้วมันจะมาอีกเมื่อไหร่
คนค้าง คนค้างมอนไม่ค้างไม่สนเลย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่เป็นเสียงชั่วเอื้อ อ้าว
ไม่ไม่ไม่พี่
โอ้โหลูกตีมันไปครึ่งหลอดแล้วให้กูเล่นใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่มันมันยังกำลังไอ้นี่อยู่
ไฟขึ้นจอกูเลยนะเนี่ย
กำลัง ไฟขึ้นจอแบบเขาว่าไงพี่ไฟขึ้นจอ
อุ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เออ
เห็นไหมบอกแล้วพี่มันหยุดเวลาให้เราเกมมันไม่ใจร้ายขนาดนั้น เอาละมันแปลงร่างละ เพราะเพราะน่าเป็นเพราะน่าเป็นเพราะมันโหลดไอ้เนี่ยโหลดโหลดแปลงร่างอะตอนแปลงร่างมันก็เลยอัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่โหลดผีนะมึง
นี้มันก็เลย
นี่หมา
นะ ไปฟัง
ไม่
ถ้าเป็นแบ็คพิเศษไม่เหลือแล้วโดนมันตกตาย
โดนบอลซวกตายไปแล้วจำได้ แบบไอ้ติดไฟแดงอะพี่
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ยังไงนะบิ๊กอันนี้ยังไงวะ
อันนี้หลบหลบพี่หลบฟังเสียงมันจะพูดพอพูดจบปุ๊บมันจะมันจะโดดมาพอพอพอมันพูดจบอะมันจะมันจะแป๊บหนึ่งมันจะโดดมา ให้เราโดดแดดหลบ
เตะหน้ามันพี่เตะหน้ามา
อืม ถ้าเตะได้ก็หน้าหักอะไอ้ไอ้หมาเนี่ยถ้ามันพุ่งมาแล้วเตะสวนได้หน้าหักเลย
นี่กูอย่าลืมนะกูไปธนูสายสเต็งนะไอ้เหี้ย
อู้
เด็กเด็กไม่อัพ
อะไรเป็นธนูที่จริงใจอ่ะพี่
อืม
<laughs> โมโหปั๊บเอาธนูไปนี่เลยจิ้มหน้าเลยไม่ได้เหนียวนะเอาธนูฟาดแทนดาบ
เพราะว่าชุดที่พี่พันธุ์ใส่มันใช้สเต็งเยอะไงจริงๆจริงๆมันไม่ไม่ไม่จริงๆมันควรใช้ชุดที่มันมี เด็กเยอะๆแต่ตอนนี้มันไม่มี
บิ๊กบิ๊กต้องเข้าใจว่าคนที่มีอายุเยอะแล้วต้องเล่นแบบแบกแนว
นั่น มึงไปด่าพี่จุ๊บทำไมเหี้ยอะไรพี่จุ๊บเขาก็
ไปตามเทรนเขา
อยู่ของเขาดีๆแล้วไปด่าเขาทำไม
โฟกัสกับว่าสูงอายุนะโฟกัสกับว่าสูงอายุ
อุ้ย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 ขึ้นหลอดขึ้นหลอดยัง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 อยู่ยังอยู่
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อู้ ตายคาราตีสักทีเดียวว่า
พี่ โอเค
ไม่ได้แดก
ตายตายนี่คือบอสตายหรือพี่พันธุ์ตายพี่
กูเนี่ยแหละ
พี่พันธุ์
ไอ้ครึ่งหลอดไอ้เหี้ยไม่มีใครให้กำลังใจกูเลยเหรอเนี่ย อ่ะเอาอีกแล้ว
ก็อารมณ์เหมือนไอ้เกมนินจาที่พี่ไป stream วันนั้นอ่ะ
เชโตบิอะนะ
เออ นี่เขาอย่างเลยนะ
เออ โอ้ยากเลยเหี้ยกูเพิ่งจะไม่ได้เล่นตั้งแต่วันนั้นก็จะไม่ได้เล่นเลย อืมนี่ แก่แต่ผิวนะไอ้เหี้ย นี่เป็นไงสัตว์ โฉบเฉี่ยวหู
เอ้ยโดน
เออเรียบร้อยเรียบร้อยโฉบ
โดนโดนเลยยัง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 ได้อยู่
มันโฉบพร้อมเลือดอ่ะหายไปข้อนึงเมื่อกี้ แต่เห็นหลอดเลือดนี้กูนึกถึงนิวเลยว่ะ
อืม
อืม ไม่ได้กิน นิดเดียวสู้ๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยายายายังไม่ได้ไม่ได้แดก
ก็ยาก พี่ต้องระวังพี่ต้องระวังไอ้หนามไอ้ระวังน้ำแข็งอ่ะพี่ต้องระวังมีแค่น้ำแข็งนั่นเลยพี่เพราะถ้าพี่โดนน้ำแข็งเมื่อไหร่พี่โดน จัดชุดใหญ่ เนี่ยเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยพี่ต้องหลบให้ได้
มันคุยใครอยู่บิ๊ก
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน โดนแต่ไม่ติดช็อตเอ้ย
จึ๊บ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 
พี่ไม่จริงนะพี่โซโล่ผ่านรอบแรกเฮ้ย พื้นพื้น
อี
อืมเฮ้ย
ปุ๊บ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 
เป็นไงโอ้โหไม่มีไม่มีฝีมือเลยเหรอกูเนี่ยเออเป็นไงไอ้
เนี่ย ปลดล็อกชุดจุดปลดปลดล็อกผ้าคลุมใหม่แฟชั่นผ้าคลุม
ไอ้หมาหัวควย ไปทางผ้าคลุมเหรอ
ใช่
ผ้าคลุม
เสื้อ เสื้อเกราะเลยป่ะพี่
อ่านี่ไง
เออผมเห็นเขาไปเล่นเกมอะไรกันนะไอเกมเหมือนเกมจีนอ่ะ
เกมจีนเกมอะไรวะ
เกมจีนเหรอไอหัวหว่างปะไอที่มันคล้ายๆ Dark Souls ปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเห็นเขาเล่นกันอยู่เกมจีนโคตรเท่เลย
อืม
อืมเป็นแฟนเออเป็นชุดต้นทานเหรอวะผ้าคลุม
ใช่ครับ
โดนจ้วงซะผัวเอื้อไอหมาเหี้ย
นี่ถ้านี่ถ้าพี่ไม่เทปนี้ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนอาวุธนี่น่าจะน่าตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงบอส
<laughs> กูนอนตายอยู่แถวนี้อะไรเหี้ย
<laughs> อืมแบบแม่งเบาอาวุธแม่งเบาชิบหายเลยไม่มีความแรงอะไรเลย
เนี่ยกูตัดสินใจถูกแล้วอัพสเต็งเหรอ
อืมกำเหนือ
เล่นทำเหี้ยอะไรเด็กๆไร้สาระ